รู้แล้ว และเดินไปกันหมดก็ไม่มีอะไรมาให้กูดู โอ้ชีวิต กูอยากจะถุยจริงๆถุยแรงๆเลย ถุย ไลฟ์สดแรกของเดือน หลังจากที่ หายไปหลายวัน ไปใช้ชีวิตไปใช้ชีวิต แล้วพอเปิดมาปั๊บไลฟ์สดทีก็อุปสรรคโคตรจะเยอะเลยฝนตกมั่งอะไรบ้าง เออนะครับ มาแล้วมาแล้ว เข้ายัง เออ ภาพเปิดนี่มันจ้าบมาก กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดด้วยนะครับ วันนี้ทำงานกันยังไงเนี่ย ฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกินเพราะว่าที่ผ่านมาพระโคกินหญ้า กับพระโคเอ้ยอะไรนะพระโคกินเหล้ากับกินอะไรวะ ได้ดูวะโอ้โหไม่ได้ถามถามพวกมึงรู้รู้เรื่องอะ กินอะไรเหล้ากับหญ้า แสดงว่าพระโคยัง move on ไม่ได้ <laughs> ยังกินเหล้าอยู่ <laughs> โอ้ ฝากกดเออไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้ไม่ได้คำนี้อย่าลืมอย่าลืมไม่ไม่ฝากกดอะเรื่องของมึง <laughs> นี่ครับวันนี้เรามาอยู่ท่ามกลางสายฝนฮะที่ช่วงล่างตาบอลนั่นเองอยู่จังหวัดสมุทรปราการครับ วันนี้ก็ได้รับหน้าที่จากโช้คอัพ Red X นั่นเองสีฟ้า ถ้ามีสีเหลืองหน่อยจะเป็น เรอา ฟ้าเหลืองแต่ถ้าสีฟ้าเฉยๆเป็นฟ้าดำ Red X นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็ พามาพูดคุยแล้วก็มาอัปเดต ผลงานของ ช่างบอลนะฮะช่วงล่างตาบอลนั่นเอง รถเยอะมากๆเลยและที่สำคัญอยู่ในนี้เนี่ยระแวงซ้ายระแวงขวามองดูว่าเฮ้ยจะมีท้ายเลอาเปล่าวะเจอตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องเจอข้างนอกนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ นะ และข้างหน้านี่ก็เป็นรถคอกเอ่อเพลาลอยเพลาลอยวะตาบอล อันนี้เพลาลอยป่ะ อ๋อเพลาเดิมเหรอที่รถคอกเนี่ยนะอันนี้ใช้งานป่ะ
ใช้งาน
ใช้อยู่ใช้อยู่นะครับมามันเปิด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 ได้อ่ะแล้วมันไม่เปิดให้เขาวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่านี่นี่ ช่วงล่างตะบอลสุดหล่อของผมตอนนี้โหดังมากรถค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผม นี่ ให้ดูก่อนคันนี้คันนี้ช่วงล่างอะไรนะเพลาเดิมเหรอแต่ใช้งานจริงป่ะหรือว่าไม่ได้ใช้แล้ว
ข้อเดิมพี่ ใช้งานพี่
เอาใช้อยู่ใช่ไหม
แบกทุเรียน
โอ้ไปใส่ย่อทุเรียนเหรอ โอ้แล้วรถตู้ทึบคันเนี้ย
อันนี้ก็วิ่งพัสดุ
พัสดุแต่ที่สะดุดตามากที่สุดนี่สไตล์แบบเจแปนเลยยุ่นเลย แครี่ คันนี้มันเป็นรถอะไรยังไงฮะ รถใคร
อืม รถอยู่ไม่ไกลกัน
ไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่
รถลูกค้าเรา
<laughs> รถลูกค้าพี่
อ่าแล้วก็ทำอะไรอ่ะทำไมถึงแบบ
ถุงลมหน้าหลัง
ถุงลมเลยใช่ไหม
ถุงลมหน้าหลังไป
โอ้แล้วเดี๋ยวก่อนสงสัยมากเลยไอ้ชุด part เนี่ยเอามาจากไหนกันนะ
ชุด part เอ่อไม่แน่ใจว่าลูกค้าใส่มาจากไหนเลย
เออ เออแล้วก็มีเหรอวะ
ว่าลูกค้าใส่มา
เราก็ไม่ค่อยเห็นไงนี่มันเป็นสไตล์แบบ
ใช่
ยุ่นอะ
ใช่
ญี่ปุ่นเลยอะเพราะเราต้องบอกก่อนเมื่อทางบ้านฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยที่ผมไปมาเนี่ยไปอยู่มาเป็นแบบสิบวันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะรถแบบกระบะบ้านเราอะ
ครับผม
มันจะเป็นสไตล์แบบเนี้ย
อ่า
อ่าจะเป็นสไตล์แบบเนี้ยคล้ายๆเอ่อไฮลักแชมป์ แล้วก็เป็นแครี่อย่างเงี้ย
ครับผม
นะครับแต่เยอะ เอางี้อย่าเรียกว่าเยอะทั้งนั้น
อ่า
ถ้าคุณเห็นรีโว นั่นหมายความว่าเขานำเข้ามา
อ่า
ผมเจออยู่คันหนึ่งแบบสไตล์แบบ four wheel จะเป็นรีโวแปลกมากเลยทรงรีโวที่เราขับขับกันในบ้านเราไม่มีในญี่ปุ่น แต่มีถ้าต้องเอานำเข้า
อ่า
เออเว้ยแปลกเหมือนกันว่ะยังเอางี้อีซูเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
ครับผม
ไม่มี <laughs> หนึ่งจุดเก้า ไม่มีให้เห็นครับตื้อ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 นี่ไม่มี <laughs> และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เห็นเลยคือรถไฟฟ้า อ่าถ้าจะมีก็คือชินคันเซ็นครับรถไฟฮะ ที่เป็นรถไฟฟ้าเท่านั้นเอง แล้วก็ โชว์รูมเทสลา อย่างที่เราเห็น บี วาย ดี นั่นนี่ไม่มีฮะ เอาละครับผมนี่ฮะนี่คือช่วงล่างของช่วงล่างตาบอลนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่าอะไรยังไงสำหรับรถคันนี้ ก่อนอื่นต้องสวัสดีเมื่อทางบ้านครับเมื่อไหร่จะถึงกูเนี่ย เออสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฮะสวัสดีครับนี่ตาบอลฮะตาบอลไม่มีโต๊ะเหรอ
เลยครับ ได้พี่
เฮ้ยเอาเก้าอี้ให้ตาบอลหน่อยดิ เอ
<laughs>
อโอ้โหเป็นไงกูว่าลุกไม่นั่งไม่ลุกแล้ว เข่าไม่ค่อยดี เออแนบไปอยู่ ทุกคนรู้จักกันแล้วตาบอลนะนะ
ครับผม
พูดถึงอะมีไม่ถูกกับใครบ้างไหมในวงการมีไหม
ไม่ค่อยมีพี่
ไม่ได้ <laughs>
<laughs>
กูว่าเคลียร์เก่ง <laughs> ไม่มีอะไรหรอก คู่แข่งก็คือคู่แข่งเข้าใจเปล่าคู่แข่งไม่ใช่คู่อาฆาต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีใครฆ่ากันตายเพราะแบบว่าแข่งกันทำรถทำสวยหรอก
ใช่พี่
ต่างคนต่างเขาเรียกว่าแข่งกันด้วยผลงานจริงป่ะมีโชว์กันก็โชว์กันไป
ใช่พี่
แพ้ก็กลับมาทำใหม่ อ่าไม่ดีก็พัฒนา
ใช่พี่
แต่ไม่มีใครเป็นคู่อาฆาตกันหรอกเจอกันไอ้เหี้ยต้องล่อกันอย่างเงี้ยแม่งปัญญาอ่อนไอ้สัตว์อย่างนั้นอ่ะไม่ใช่ คู่แข่งก็คือคู่แข่งเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างทำกันไปจะไปยากอะไรนะครับผม เอฟ ซี ช่วงล่างตาบอลฮะ อ่าสวัสดีพี่โน้ตด้วยฮะพี่โน้ตเลอาครับพี่โน้ตเลอาก็เข้ามาดูด้วย ก็ต้องขอบคุณพี่โน้ตด้วยนะครับที่เร็วๆนี้เห็นบอกว่าจะย้ายไปอยู่เลอาอย่างเต็มตัวแล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วฮะสำหรับพี่โน้ตนะครับผมตอนแรกเขาจะไม่โดนออกหรอกไอสัตว์โดนออกเรื่องนี้แหละนะฮะพี่โน้ตเลอาของเรานั่นเอง เอ๊ะวันนี้แปลกจ๋องแจ๋งไม่มาปะ จ๋องแจ๋งไม่มีนะจ๋องแจ๋งไปไหนไม่รู้ นะฮะ คันแดงข้างหลังหล่อมากครับคันไหนอะ
น่าจะวีโก้
เฮ้ย
<laughs>
นอกเหนือจากทำช่วงล่างที่เป็นรถเตี้ยๆแล้วถุงลมแล้วพี่ไปเจอรถคันหนึ่งเว้ย วันนั้นเราไปไหนกันมาวะ เขาบอกว่าทำช่วงล่างที่ช่วงล่างตาบอล
ในคลองตันดีเซล
เออใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเว้ย
<laughs> รถแข่งก็ทำอยู่พี่
เออคือพี่ไม่เคยรู้เลยนะเข้าใจว่าบอลนะทำช่วงล่างแบบสายย่ออย่างเดียว พอไปเจอของตันดีเซลแล้วรถคันนั้นเสือกแรงซะด้วย
ใช่
เป็นรีโวอ๋อบอลเป็นคนทำเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ มันยากกว่าทำไฮดรอลิกไหมเอ้ยทำถุงลมไหม
อยากไหมพอๆกันพี่จริงๆไอ้นู้นมันจะระยะเยอะกว่า
ระยะอะไรอ่ะ
ระยะพวกตั้งพวกไอเนี่ยพวกเซต
เหรอ
ช่วงล่างใช่พี่
จะช่วงล่างจะเยอะกว่าอันนี้เช่นเดี๋ยวพาไปดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนี่ครับกับโช้คอัพ
ใช่
Red X นี่กระบอกนี่นะกระบอกนี่นะกระบอกเนี่ยเท่าไหร่วะ ความโตกระบอกห้าสิบ เท่าไหร่นะ ห้าสิบเจ็ดเอ้ยเคยเห็นเซลล์ Red X อะ นี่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 มานี่ก่อนไม่งั้นกูปิดไลฟ์มานี่ นี่ ซื้อ Red X ได้นะครับดูน้องก่อนนี่น้องเฟิร์นน่ะแต่ละคนคัดมาทั้งนั้นแหละตากล้องผมโคตรชอบเลยเฮีย เอาเรื่องจริงนี่อันนี้อันนี้เซลล์ Red X ยังไม่เท่าไหร่ มันจะมีอีกยี่ห้อหนึ่ง ที่อยู่ด้วยกัน ตากล้องผมเจอไม่ได้หูเหอแดงเลยเฮีย เออจริงจริงอย่างเนี้ยไม่ไม่ธรรมดาเป็นไงสั่งโช้คได้เจอน้องแบบละมุนละมุนเนี่ยนี่ฮะแกนยี่สิบกระบอกเท่าไหร่ห้าสองเหรอ ห้าเจ็ดเหี้ยใหญ่ที่หายเลย ห้าเจ็ดนะครับแต่ห้องน้ำมันข้างในอย่างที่บอกฮะ มันไม่ได้แค่แกนใหญ่อย่างเดียวภายในเนี่ยมันก็ใหญ่ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าใส่แกนสิบหกแล้วเนี่ย ห้องน้ำมันมันจะเหลือเยอะไม่ใช่อันรุ่นนี้ขยายมาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงล่างนะครับมีไฟไหม
ใช่
ไอ้ตั้ม ที่บอกว่าเป็นรถแดก ค่อนข้างที่จะระยะเยอะกว่ารถถุงลม
ครับผม
นะฮะมีไฟส่องไหมเฮ้ย เห็นไหมในกล้อง ไม่เตรียมกันมาหักตังค์ไม่อีงามไส้ แต่แต่แต่อ่ะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่านี่ก็คือถุงลมเหมือนกัน
ใช่ครับ
บอลพี่ถามจริงๆในระบบถุงลมที่มีทั้งหมดเราสามารถเอาไปแข่งขันได้ไหมวะ
เออเคยไล่อยู่พี่
เออมันเป็นยังไง
แต่ถ้าสำหรับรถที่ว่าแรงมากๆน่าจะจะไล่ยากหน่อย
เพราะอะไรครับ
มันจะ เหมือนเหมือนกับอ่าถุงลมมันจะไปล้างกันมันจะเซ็ตระยะยากกว่า
อ๋อถุงลมมันไปล้างกับอ่า
พวกแหนบพวกอะไรอย่างเงี้ยพี่
เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเกิดรถที่เป็นรถแข่ง
ครับ
ไม่ควรมีนี่เหรอถุงลม
อ่าแหนบจะดีกว่า
แหนบล้วนๆจะดีกว่า
พวกแหนบเออาร์ จะดีกว่าใช่พี่
อ่าแล้วแล้วทำไมไอ้ถุงลมเนี่ยมันมีหน้าที่แค่ยกถุงต่ำถูกปะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ประคองสุดท้ายก็คือโช้คกับแหนบ
ใช่ครับ
อ่าอย่างเช่นตรงนี้นะท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยและอย่างรีโวอ่ะที่บอกระยะเยอะอะไรตรงไหนที่มันเยอะ
คันนั้นจะเป็น A-arm แล้วก็มี anti ที่ตั้งยากก็จะเป็นพวก A-arm
อันไหน anti อันไหนครับ
อันนี้ไม่มีพี่
อ๋อคันนี้ไม่มีใช่ไหม
ใช่
anti มีหน้าที่ทำอะไรอ่ะครับตาบอล
อันนี้เป็นไง เหมือนประคองไม่ให้รถมันบิด
อ๋อเหมือนเหมือนค้ำ body อะไรอย่างเงี้ยเหรออ่าแล้วก็มีอะไรนะ
เหมือนประคองไว้ใช่ครับ A-arm
A arm
ใช่ครับ
A arm นี่คือแขนเดียวหรือคู่หรืออะไรฮะ
คันนั้นจะเป็นแขนเดียว
แขนเดียวอยู่ฝั่งไหน
ฝั่งขวา
พี่ถามหน่อย A arm ท่านผู้ชมมันจะเป็นเหล็กที่แบบเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า
อ่ามันก็เลยเรียกว่า A A arm ก็คือ
ใช่ครับ
arm ก็คือแขนอ่าแขนนี่เป็นรูปตัว A ซึ่งอย่างงี้เวลาวาง A arm มันจะต้องอยู่ฝั่งไหนครับ
อ่าถ้าเป็นถังน้ำมันเดิมจะอยู่ฝั่งขวา
อ๋อมันจำกัดจากที่ถัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถังน้ำมันแต่ง
ก็ได้ทั้งคู่เลยซ้ายขวาเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
ทั้งนี้ทั้งเพราะว่าพี่สังเกตเห็นมันมาเยอะแล้วว่าเอ๊ะทำไมบางคนก็อยู่ซ้ายบางคนก็อยู่ขวาอ่าแล้วตะบอลวางตรงฝั่งที่ตรงข้ามกับถังน้ำมัน
อ่า ใช่ครับ
A arm มันมีหน้าที่ทำอะไรครับ
เหมือนให้ออกตัวดีด้วยพี่ให้มันออกตัวเหมือนตั้งระยะประคองเพลาไม่ให้มันเต้นให้มันออกดี
อ่ามัน มันประคองอะไรอ่ะ อ๋อ ลักษณะของการเต้นก็คืออย่างที่บอกก็คือเวลาเราออกตัวถ้าไม่มี arm มันจะตึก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 อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วเราเซตแหนบให้มันไม่ต้องใส่ arm ได้ไหมเอาตามตรง
แหนบได้พี่เป็นโช้คคู่เป็นขัดแหนบ
ก็ได้เหมือนกันไม่ให้มันเต้น
ได้เหมือนกันใช่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนี้รถที่มี A-arm ใช้งานจริงได้หรือไม่
ได้พี่
ในชีวิตประจำวัน
แต่อาจจะแบกได้ไม่ดีเท่ารถมีแหนบ
แบกนี่คือบรรทุก
ใช่ครับบรรทุก
ไม่ดีเท่ารถมีแหนบ
ใช่ครับ
แต่ก็ใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ปกติ
ไม่ให้ล้อมันเต้นในการออกตัว
ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าเราบรรทุกเยอะๆ เอ อาร์ มันไปฝืนมันไปขืนอะไรกับแหนบไหม
มันจะขัดกันพี่ขัดเพลา
อ๋อ
เพราะมันจะหลังอยู่ข้างเดียว อ่า
มีหน้าทุกวันนี้เขาเลยนิยมอ่าโช้คคู่
ครับ
ที่ไม่มี A-arm
ใช่มันจะใช้งานได้
มันอ๋อแล้วความนุ่มนวลเวลาใส่ A-arm เนี่ยมันเกี่ยวไหมครับ
อืมจริงๆก็
สมมุติไม่มีถุงลม
ไม่มีถุงลมก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันจะไม่ได้ใช้แหนบเยอะ
อ่าอ่าอ๋อ
ใช่แต่ถ้าเป็นขัดแหนบอะรถมันจะแข็งกว่า
มันก็จะอืม
ใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องอยากให้ความรู้ท่านผู้ชมไว้นะอันนี้จากประสบการณ์จริงมันเป็นอย่างนี้เราก็อยากได้เตี้ย
ครับ
แล้วก็อยากได้ออกตัวไม่เต้น
อ่า
ด้วยความเข้าใจเว้ยเอ๊ะทำไมเวลาไปรัดแหนบหน้าหลังเลย
อ่า
เขาเนี่ยพอไปรัดแหนบหน้าหลังนะรถอ่ะมันไม่นุ่ม
อ่า
มันกลับกลายเป็นอย่างเงี้ย
มันจะกลายเป็นแข็ง
เออเพราะอะไรอ่ะ
มันเหมือนไปล้างกันพี่
อย่างเงี้ย
ใช่ครับมันไปล้างกัน
แสดงว่ารถคันนี้ก็เด้งอะดิ
คันนี้ไล่ใหม่หมดแล้วพี่
อ๋อเฮียไม่ใช่เว้ยแม่งมีถุงลมนี่หว่า
จะเป็นถุงลมใช่ครับ
อ๋อ
แต่อันเนี้ยจะเป็นรัดข้างหน้าอย่างเดียวให้มันออกตัวไม่เต้น
อ่ะแล้วเนี่ยข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังจะไม่ต้องรัดพี่
อ่ะแล้วอันนี้เรารัดไว้อ๋อรัดป่ะวะ
อันนี้มันรัดของรถอยู่แล้ว
อ๋อประคองอ๋อ
ใช่ครับมันจะติดมากับรถ
ผมเคยเจอมาเจอเจอกับตัวเลยสุดท้ายพอเราเอาที่รัดแหนบออก
ครับ
นุ่มเลย
ใช่
เหมือนมันมีแบบระยะ
ใช่มันไม่ไม่ล้างกัน
ไอเนี่ยมันล้างกันอยู่อะแล้วแม่งก็พาแบบอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่าไปโทษโชคซะตอนนั้นเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูถึงการเลือกใช้โช้คของตาบอลบ้าง
ครับ ครับผม
ตาบอลยี่ห้อนี้เป็นยังไงบ้างต้องถามก่อน
อืมมันจะเป็นแบบเหมาะกับการใช้งานที่ผมใช้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
<laughs>
อ๋อเสียงเข้าปะเนี่ย ไม่เข้านะอ่ะโอเคต่ออ่ะยังไงฮะ
มันจะเหมาะกับการใช้งานพี่เพราะว่าตัวนี้
อันนี้มันเป็นแกนอะไรยังไงอ่ะ
เป็นแกนยี่สิบเลยแต่มันจะเป็นลงนิ่มขึ้นหนึบ จะเป็นแกนยี่สิบ
มันมันคืออะไรนะอะไรขึ้นหนึบลงหนึบ
ลง ลงนิ่มขึ้นหนึบ
อ่ะแล้วมันต่างกับโช้คตัวที่พี่ถือยังไงอ่ะ
อ่าเหมือนเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ครับตัวเดียวกัน
รุ่นเดียวกันไหม
ใช่ครับ
อ้าวแล้วโหลดเตี้ยกับธรรมดามันเหมือนกันไหม
แค่ความยาวต่างแค่ความยาว
อ๋ออันอันนี้อันนี้ความยาวไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นี่นี่ยืนถือก่อนถ่ายไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู นี่นี่นี่ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะความยาวที่ว่านี่คือนี่ ดูจากกระบอกโช้คนี่เห็นป่ะ ผิดกันเลย เออเอาแล้วทำไมอันนี้มันถึงสั้นอ่ะ
รถมันอันนี้มันจะเตี้ย มันเลยต้องใช้ระยะโช้คที่ว่าสั้นลง
อ๋อ แล้วพูดถึงแล้วแกนยี่สิบที่มันเป็นเรื่องที่แบบถกเถียงกันมานักต่อนัก
อ่า ครับ
บางคนน่ะส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยผมใช้แกนยี่สิบหนึบกว่าเอ้ยขอโทษแกนสิบหกหนึบกว่า
อ่า
เนื่องจากว่าไอ้แกนสิบหกเนี่ยมันเป็นเล็กกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
มันก็เลยเหลือห้องน้ำมันเยอะ
ได้
มันทำให้หนึบกว่าบางคนก็บอกแกนยี่สิบแน่นกว่าตาบอลว่าไง
แต่จริงก็มีสองแบบนะมีทั้งหนึบทั้งทั้งนิ่ม
เออ แกนยี่สิบนะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแต่คุณอยากได้แบบไหน
มีทั้งหนึบทั้งนิ่ม อ่า
คือผมต้องการันตีก่อนนะว่าตัวนี้เขาขยายขยายห้องน้ำมันตัวนี้ตามแกนนะครับ
ครับ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าแกนยี่สิบแล้วสเปคเดิมข้างในสเปคเดิมไม่ใช่นะข้างในเขาขยายตามนะครับ
ใช่พี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้ความแข็งแรงแล้วก็หนึบ เออกลับไปด้วย นะฮะสำหรับแบรนด์เล็กแต่ผมแบรนด์อื่นผมไม่รู้ไงอาจจะทำเหมือนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราเราว่ากันถึงเรื่องยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ก่อนนะครับผมอ่ะแล้วยังไงฮะสำหรับเอ่อยี่ห้อนี้
อ่า
ที่ใส่ไปแล้วใช้เยอะไหม
ส่วนมากผมใช้ใช้แต่ยี่ห้อนี้เลยถ้าเป็นตัวไม่ปรับผมใช้แต่ตัวนี้เลย
เหรอ อ๋อถ้าไม่ปรับใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นตัวไม่ปรับ
อ๋อยี่ห้อนี้เขาไม่มีมีแต่ไม่ปรับเหรอ
ยังไม่มีปรับ
วิ่งออกมาตั้งนานแล้วนะ เขาออกมาเขาไม่คิดจะทำปรับเลยเหรอ เอออีกนานไหมถามแล้วเขาจะปรับกันอีกนานไหม
<laughs>
<laughs> แล้วคู่หนึ่งอยู่เท่าไหร่ฮะ
ก็ผมขายอยู่สามพันห้าพี่
คู่ละ สามพันห้าร้อย
คู่สาม
บาท
พร้อมใส่
ข้างหลัง
ข้างหลัง
คู่หน้ามีไหม
คู่หน้ามีพี่
คู่หน้าเท่าไหร่
คู่หน้าเพิ่มไปสามร้อยสามพันแปด
อ๋อเพิ่มไปแค่สามร้อย
ใช่ครับ
เออเข้าท่าดีนะ
เหมือนจะใส่ยากกว่าข้างหน้ามันจะใส่ยากกว่า
และพร้อมใส่เท่าไหร่คู่หน้า
สามแปดพี่
สามพันแปดแต่ข้างหลังสามพันห้าเพิ่มสามร้อยเอง
ใช่ครับ ใช่
โอ้สบายจะตายแบบไม่มีปรับนะต้องขอย้ำนะครับสีนี้ไม่มีปรับนะฮะแล้วก็ไม่รู้จะทำหรือเปล่านะครับ
<laughs>
อ๋อทำเหรอครับอ๋อทำนะครับสีนี้ทำนะฮะทำปรับด้วย ไม่รู้ว่า ปรับตัวเองหรือว่าจะปรับโช้คก็ไม่รู้นะน่าจะปรับปรุงตัวเอง นี่ฮะเป็นโช้คที่ผมมั่นใจแล้ว
ครับ
ชอบไหมสำหรับยี่ห้อนี้
ผมใช้แต่ตัวนี้เลย
นี่บอกเพื่อนๆทางบ้านเดี๋ยวหาว่าหลบตายเออเดี๋ยวหาว่าเราโกหก
<laughs> ใช้แต่ตัวนี้เลยพี่ถ้าตัวไม่ปรับ
อ๋อแต่ถ้ามีตัวปรับก็อาจจะ
ใช่ แต่อยู่ที่งบลูกค้าด้วย
ลองใช้ดู ราคาไม่แพง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่คันนี้ใช้แน่ๆแล้วไอ้คันเตี้ยๆคันนั้นน่ะใช้
ใช่ครับ คันนั้นก็ใช้เหมือนกันพี่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยว่า
ครับผม
ทำไม ทำไม ต้องใช้แกนยี่สิบกับรถถุงลมหรือหรือว่า สิบหกก็ได้
อืมจริงๆมันใช้ได้เหมือนกันพี่แต่ตัวนี้มัน
เฮียตกใจเลย แม่ง สุดแล้วเหรอ นี่สุดแล้วเหรอเนี่ย
ลมไม่พอ
อ๋อลมไม่พอ มองเห็นมั้ยน่ะ
เห็นไหมพี่
เห็นป่ะเปิดไฟ เห็นป่ะ อ๋อเป็นโช้คแบรนด์อื่นทาสีเอาโอเค
<laughs>
Red X นะฮะ Red X สิบหกใช้ได้ไหม
อืมใช้ได้เหมือนกันแต่ตัวนี้ผมชอบที่ว่ามันลงนิ่มขึ้นหนึบ
ลงนิ่มขึ้นหนึบ
ใช่
ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
คือสุดท้ายแล้วถุงลมยังไงก็ต้องมีโช้คอยู่แล้ว
ใช่
จะไม่ใช่ว่าเป็นแหนบกับถุงลมล้วนๆเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ และไอ้โช้คที่เป็นอันนี้ถามเป็นความรู้โช้คที่มันเป็นถุงลมอยู่ในตัว
ครับ อันนั้นจะใช้
อย่างนั้นเขาทำงานยังไงอะ
ใช้คู่หน้าพี่
อ๋อ
จะไปใช้เป็นถุงหน้า ใช่
มันก็ทำหน้าที่แทนสปริงได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เหมือนกันครับ
อายุการใช้งานของถุงลมฮะท่านผู้ชม สำหรับช่วงล่างตาบอลมันมียังไงบ้างฮะรับประกันยังไงแล้วก็ใช้งานได้นานแค่ไหน
อ่าผมรับประกันปีนึงพี่ อุปกรณ์ทุกอย่างเลยปีหนึ่ง
เหรอ
ใช่ครับ
และโช้คเนี่ย โช้คเล็กเอ็กอะ
หนึ่งปีเหมือนกัน
หนึ่งปี
ครับ
ว่าไงครับ สั่งซื้อ สั่งซื้อทางไหน
ทักมาช่วงล่างตะบอลได้เลย
หมายถึงโช้คใช่ไหม หรือว่าจะสั่งซื้อถุงลม
<laughs>
เหรอ ถุงลมหรือโช้ค เขาไม่ได้แจ้งอ๋อก็ติดต่อตาบอลแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้
ครับ
นะครับผม คันนี้ผมก็ชอบ คันนี้มีไหม มันต้อง
คันนี้โช้คระยะยังไม่มี เพราะมันใช้สั้นสั้นจัด
อ้าวแล้วระยะโช้คเนี่ย เอาอะไรมามาวัดว่าจะต้องคันนี้ต้องระยะเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มันต้อง ไล่รถให้เสร็จก่อน ถึงจะรู้ระยะว่ามันต้องใช้เท่าไหร่
อ่ะ อย่างนี้ระยะเท่าไหร่
คันนี้ใช้สิบหกนิ้วพี่ไอ้สิบสี่นิ้ว
สิบสี่นิ้วแล้วปกติ
ปกติสั้นสุดสิบหก
อ๋อโห
ใช่
สองนิ้วเดี๋ยวทำให้
สั่งทางพิเศษไปแล้ว
สั่งไปแล้ว
<laughs> ครับ
เอาขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมนี่คันนี้
คำถามค่ะ ช่วงล่างถุงลมจบเท่าไหร่
ช่วงล่างถุงลมจบเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นสองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับผม
โช้คอัพหลัง สามพันห้าร้อย หน้า สามพันแปดร้อย เอ้ยเอาหุบเดหุบเสร็จแล้วก็มาเอานี่ขึ้นดิโอ้เร็วๆหน่อย ปิดกระบะขึ้นหน่อยดูนี่มันสูงแค่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอาความสูงนะ
ปิด โอ้ นี่สูงสุดยัง แล้ว part ก็ไปใส่ที่ไหนวะเนี่ย เอาไปเอาฝั่งนู้นขึ้นด้วยไปเอาฝั่งนู้นขึ้นด้วย โอ้โหอันนี้ขับหลังเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยงี้ต้องเช็คอินแล้วมั้ง
<laughs>
เอ้ยเอ้ยต้องเช็คอินหน่อยแล้วมั้ง นี่ก็คือถุงลมเหมือนกัน
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์เจ้าของนี่เขาใช้งานหรือว่าเขาขี่โชว์
ไว้ขับเล่นด้วยแล้วก็ไว้โชว์ด้วย
เจ็ดลูกแม่งเอาอะข้างหน้าก็มีฮะถุงลม
มีเหมือนกันพี่
อ๋อขอดูข้างในหน่อยนะ
ครับผม
ไปกลางร่มให้เขาหน่อย ไอเบอร์อะไรเนี่ยเก้าห้าศูนย์คืออะไรอะ
เบอร์ซ้อมรถเฉยๆพี่
ฮะ ซ้อมรถ
<laughs> เอาคันอื่นไปเอาคันอื่นไป
อ๋อตกใจนึกว่าซ้อมรถวิ่งขอลองเลยนะ
เรามาติดกัน ครับผม
เอ้ยเอาเว้ยอย่างเอาอุ้ยแม่งขับแคบนี้หน่อยเลยวะ
แคบแคบไป
เอ้ยเอ้ยแต่มันก็นั่งสบายเอ้ยนั่งได้อยู่นะปิดตู้ปิดตู้ เอาเปิดเปิดโจ๊กเปิดโจ๊ก เช็คอินนี่รออะไรโล <laughs> เรื่องกระบะหน่อยเรื่องกระบะหน่อยเรื่องกระบะหน่อย เฮ้ยไหลไหลสัตว์บอกเรื่องกระบะหน่อยเร็ว ไปดูกระบะเลื่อนหน่อยดิเปิดจกไว้ดิ ให้แต้มเปิดดิโอ้โห เอานี่นี่นี่ยกหน้าเหินหน้าเหินฟ้าไปแล้วจ้า อุ้ยเฮียนี่ก็จะจะไปอย่างเดียวเลยอะ อ้าวอ้าว เฮ้ย ตะบอนไม่ไม่ติดอ่ะ อดแล้วมั้งอดแล้วมั้ง ตัดยังไงอ่ะ
แบตหมด
สัตว์เอ้ย
<laughs>
กูขึ้นเลย
แบตหมด
กูขึ้นเลยกูเตรียมพร้อมอย่างดี มึงไม่งั้นมึงได้เห็นเคอรี่แบบเช็คอินหน้าอูตะบอลน่ะ สัตว์เอ้ย มีปะเนี่ย อะไรฮะ
เอามาเอามาพ่วงแบตให้ดิ
เอ้ย
<laughs> เดี๋ยวจัดให้พี่
แม่เสียความตั้งใจหมด ไม่มีอีก กูนึกแล้วไอ้เหี้ยมาทำไมอยู่ๆมันไม่ติดสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมสตาร์ทให้
อ้าวเดี๋ยวให้ตะบอลตาร์ทเอาว่ามันไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย
แป๊บนึง <laughs>
แม่กะจะเช็คอินหล่อๆที่อู่ตะบอลนั่นหน่อย โอ้โห โอ้ยนี่วิธีสตาร์ทของอู่ตะบอล <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับโชควะ เอาแล้วน้องๆ เฮ้ยเออถอยมาถอยมาเอ้ย ไม่หรอกเมื่อกี้เปิดปั๊มลมคาไว้ โอ้ยเฮียแม่งเกือบขูด เอาแล้ว ถอยตรงถอยตรง ตรงเลยตรงเลย อีกอีก ตรงเลยพอพอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเช็คอินเช็คอินเออโหต้องถอยกันอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> โชคไม่มีแล้วพี่
ฮะ
โชคหลังไม่มี
ไม่มีแล้วมันมันขึ้นในอ๋อขึ้นมาถุงลม โอ้ย แล้วเสร็จยังอะคันเนี้ย
ยังมีเหลือข้างหน้ายังลงไม่สุด
จะเอาให้สุดแค่ไหนอะ
เอาลงสุดเลย
โอ้ยแครี่เว้ย
ช่วยจับดิ
โอ้ดูสิ โอ้ยพอพอแล้วไอ้สัตว์โชคมันไม่มี กูดับเลยกูดับเลยเฮียเต้น
โชคหลังไม่มี
ไอ้เฮียเขาบอกนะยังไม่ฟังไอ้สัตว์เลย โอ้ย
<laughs>
เขารอนี่ เลดเอ็ก เฮ้ยทำไมเสียงมันโหดจังวะเครื่องเขาทำปะ
น่าจะเดิมๆพี่
เหรอ
ใช่ครับ
เออมันเครื่องเบนซินอยู่แล้วรอบมันมาเร็ว
ใช่
นะครับผมนี่ฮะแล้วรถเบาๆอย่างงี้ยังไงก็ปิวโหเมื่อกี้เต้นแบบนึกว่าล้อไปแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่เอาโช้คอะไรใส่ไว้หน่อยด้วยดูนี่จงรักภักดีกับเลดเอ็กซ์เหลือเกิน
ต้องใช้เลนเอ็กด้วย
อ่ะ ใช่ไหมอ่ะครับท่านผู้ชมฮะมาเลยฮะวันนี้ครับ ช่วงล่างตาบอล มีจำหน่ายแล้ว Red X แล้วใช้มาตลอด
ครับผม ใช่
นะครับผมเริ่มต้นที่คู่หลัง
สามพันห้าพี่
สามพันห้าร้อยพร้อมติดตั้งคู่หน้า
ใช่ครับ สามพันแปด
พร้อมติดตั้ง
พร้อมติดตั้ง
นะครับมาได้เลยแล้วก็ที่สำคัญถามเรื่องช่วงล่างกันมาเนี่ย
ครับ
เข้ามาใช้บริการได้เลย
ได้พี่
ถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจ อยากใช้บริการ
ครับผม
นะครับตรงนี้เขาเรียกว่ายังไงก่อน
อยู่ในหมู่บ้านเพชรงามพี่ในคลังเคอรี่
อ่าเข้ามาในคลังเคอรี่เลยบางจะเห็นรถกระบะเยอะๆๆอยู่ในนี้เลยเขาจะอยู่หัวมุมข้างในปุ๊บมาอยู่หัวมุมเลย
ใช่ครับ
รับประกันยังไงบ้างครับ
โชครับประกันยังไงฮะ
รับประกันหนึ่งปีพี่
โชครับประกันสุดสายตาเหรอ
<laughs>
ออกไปเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายไปคือหมดประกัน
หมด
คือถ้ามองไม่เห็นคือหมดแล้วไงหนึ่งปี
<laughs> ครับผม
แบบไหนบ้างอะ
เหมือนกันหมดเลย
ทุกกรณีเหรอ
ใช่
ทุกกรณีเหรอ แตกเสียรั่วซึมมาได้เลยครับ ไม่มี ไม่มีข้อแม้ นะครับผมหรือโทรมาคุยกันก่อนที่เบอร์
ครับ เบอร์ศูนย์หกห้าห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
รอคันนี้เสร็จนะ
ได้เลยพี่
ต้องจัดรอบหน้าต้องจัดแล้วรอคันนี้เสร็จมาอยู่แล้วเดี๋ยวจัดให้เต็มๆ
<laughs> ได้เลยพี่
ฝากด้วยนะครับกับช่วงล่างตาบอลวันนี้ต้องขอโทษด้วยที่อย่างนี้ที่ไม่ได้ออกไปลุยกัน
ครับ
ข้างนอกเพราะว่าเนื่องจากว่าฝนเนี่ยมันไม่หยุดเลย
ไม่หยุดเลย
ไม่งั้นนะมึงได้จ้าบอ่ะก็เตรียมรถเตรียมอะไรไว้เยอะแยะหมดเลยเห็นไหมล่ะนะครับผมหรือติดต่อทางเพจครับที่
ช่วงล่างตาบอลพี่ search เฟซบุ๊ก
มันก็ขึ้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมต้องให้กูพูดด้วยอ่ะ
<laughs>
ไม่ถ้าไม่พูดก็ขึ้นได้เลยปะพร้อมเบอร์โทรอ่ะ ทำไมต้องรอให้พูดอ่ะ
คำถามค่ะเขาถามว่า ตอนนี้ใส่รถแข่งอยู่ไหมคะ
มีอะในรถแข่ง
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่มีเลย
อ๋อไม่ไม่เฉพาะของตะบอลยังไม่มี
ยังไม่มี ใช่ครับ
แต่เร็วๆนี้แหละเมื่อกี้โช้คที่ใส่รถแข่งอยู่หรือเปล่าผ
แต่ต้องลอง ต้องลูอง
้จัดการบอกเงี้ย ตะบอลบอกยังไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ย กูก็เกือบพังเปล่าว่ามีบังเอิญสายตากูเป็นมันหันไปทางซ้าย เขาเขาก็หันเนี่ยก็บอกว่ามีโช้ครถแข่งไหมกูก็เลยจะบอกว่ามีไอ้นี่มีตะบอล ยังไม่มีครับยังไม่
เดี๋ยวไปลองให้ดิพี่เดี๋ยวไปลองให้
โอ้ยชีวิตของการไลฟ์สดชีวิตกูแต่ละวันต้องเจอเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
ซื่อๆซะด้วย
เออ พิกัดร้านบอกไปแล้วไง เออ นะครับบอกไปแล้วพิกัดร้านเดี๋ยวโทรมา ขึ้นให้แล้วหน้าจอ โอเคสรุปรถแข่งของตะบอลเดี๋ยวไม่มีนะ
<laughs>
เยอะ
ใช้ได้พี่ใช้ได้
เขาไม่ได้ถามว่าใส่ได้ไหมเขาถามว่ามีไหมยังยังเออ
แต่ใส่ได้พี่
ใส่ได้อยู่แล้วแล้วแข่งนะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณตาบอลมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ใส่ได้นะใส่ได้
<laughs>